ค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีเช่นกันนะคะสำหรับข่าวนี้ณเดชน์ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่บ้านสวนยิ่งเย็นนะคะที่จังหวัดขอนแก่นเรียบง่ายแต่อบอุ่นสุดๆค่ะถือฤกษ์ดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตของเรานะคะณเดชน์คูมิกิยะที่ได้ให้ทางแม่แก้วพราวส่องโสมคุณแม่สุดที่รักเป็นคนดำเนินงานและพิธีต่างๆแทนอย่างเรียบง่ายโดยแม่แก้วได้เผยภาพและคลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะให้เห็นถึงบรรยากาศของพิธีขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านสวนยิ่งเย็นจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งเป็นบ้านของณเดชน์นะคะที่ถูกสร้างเสร็จมาได้สองปีแล้วพร้อมแคปชั่นขอนำบุญมาฝากทุกท่านให้ได้รับความมงคลสวัสดีมีโชคสุขสำเร็จอุดมในความเจริญในอริยทรัพย์ทั้งปวงตลอดไปร่วมกันนะคะร่วมกันนะคะสาธุค่ะก็เป็นบ้านที่สวยงามมากๆนะคะสำหรับบ้านของณเดชน์คูมิกิยะที่บ้านสวนยิ่งเย็นนะคะถือเป็นบ้านที่สวยงามมากมีธรรมชาติล้อมรอบนะคะสร้างเสร็จมาได้สองปีแล้ววันนี้แม่แก้วก็ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและหลายคนก็คงอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านสวนยิ่งเย็นของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูมิกิยะที่จังหวัดขอนแก่นที่เราพูดถึงนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรสวยงามใหญ่โตขนาดไหนและมีธรรมชาติล้อมรอบร่มรื่นร่มเย็นขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ